กับสงครามข้ามสังเวียน
ข้างสังเวียนเชิญครับ
ขอบคุณครับ
แหม
จังหวัดต่อไปครับป๋า
อุบีราชธานนท์
เฮ้ย
เฮ้ย
เล่นได้เหรอ
เป็นมุกคำกลับเลย
อ๋อ
อุบีราชธานนท์
อุบลราชธานี
อุบลราชธานี
เชียงใหม่
ชายเมียง
ชัยเมียง
เชียงราย
ชายเลียง
ชายเรียง
ครับผม
ก้าว เอาไม่เอาไม่ไปตอบแพร่เพื่อตากเติก
เล่นไม่หมดเดี๋ยวเอาไปเล่นงานนอก
นี่จังหวัดอุบลราชธานีคำขวัญ
คำขวัญนะครับเมืองดอกบัวงามแม่น้ำสองสีมีปลาแซ่บหลายหาดทรายแก่งหินถิ่นไทยนักปราชญ์ทวยราชไฟธรรมงามล้ำเทียมภาษาผาแต้มก่อนประวัติศาสตร์ครับ
ผาแต้ม ใช่ไหมบอกว่าผาแต้มก่อนประวัติศาสตร์นี่ไหม
ครับผม
ผาแต้มโขงเจียมเขื่อนสิรินธร เคยได้พาขวัญอ่อนดูโค้งสีมูลเชื่อมมูลสีคลาม
เคยได้ ผาแต้ม เป็นประวัติศาสตร์เลยนะเนี่ย
ทาง ใช่แล้วคุณป่าร้องได้ป่ะผาแต้มอะไรที่ผาชนะใดอะไรที่เขาบอกอะ
ผาชนะใดไอ้นี่เขามีผาชนะใด
ถูกต้อง
เวลาพระอาทิตย์ขึ้นที่ไหน
เอาขึ้นตะวันออกสิครับป๋า
จะบ้าเหรอฟังข่าวพระอาทิตย์ขึ้นเวลาเท่านี้เท่านี้
ครับ
ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีแสงแรกของประเทศไทยขึ้นที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียม
อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานี นะแล้วน้ำขึ้นเต็มที่ที่ไหน
ที่ไหนสะพานพุทธยอดฟ้าพระพุทธยอดฟ้า
แล้วน้ำท่วมเต็มที่ล่ะ
อ้าวพี่รู้ไหมที่ไหนผมรู้ครับ
ที่ไหน
ประจวบคีรีขันธ์
เฮ้ยประจวบน้ำท่วมเต็มที่ได้ไง
เกี่ยวอะไรบ้า
บ้านพี่ก็ถูกน้ำท่วมเหมือนกันที่ประจวบคีรีขันธ์
ว้า
ไอ้ แล้วที่อุบลราชธานีเนี่ยเขาเรียกว่าเมืองดอกบัวไง
มีอะไรครับป๋า ฮะ
เมืองดอกบัว
แม่สาวเมืองดอกบัวบานยามร้างห่างกันนะพี่แสนหวั่นไหว
กลับมายโส
มานั่งโศกาอยู่นาทาน
ที่นาทา
เมื่อมองเมฆฟ้าสีหมุนปนคามคิดถึงคนงามเมืองดอกบัว
คนงามเมืองดอกบัวอ๋อ
ฝั่งซ้ายงงเป็นแถวเลย รุ่นนี้ต้องฟังรูม39เธอ
เฮ้ยฝั่งซ้ายก็เอาเพลงเก่าๆหน่อยบัวเมืองอุบล ผู้คนเขาลือกันทั่วบัวเมืองไหนมาถูกใจตัวเหมือนดอกบัวของเมืองอุบล
นี่
อ้าวนั่งเงียบทำไมอ่ะ นี่คนอุบลอ่ะพอชี้ไปเมืองอุบลคนอุบลนั่งเงี้ย
แล้วจริงๆแล้วนะที่สร้างเม็ดเงินให้กับนักท่องเที่ยวจังหวัดอุบลราชธานีก็คือประเพณีแห่เทียนพรรษา
คืออะไรป่ะครับ นี
โอ้โหสวยงา
่
นี่สวยงาม
มมาก
แห่
มาก
ครับ
เทียนนี่ผมชอบมากพอถึงเวลาช่วงพรรษาแห่เทียนปั๊บเนี่ย
ครับผม ครับผม
ผมจะได้ไม่ต้องเรียน1 วัน
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เอาเทียนไปต้มกับน้ำมันแก๊ส
น้ำมันแก๊สโอ้โห
แล้วก็รอ แล้วครูให้มานั่งแกะสลักไง
อ๋อ
ส่วนใหญ่ครูจะให้นักเรียนหญิงมาแล้วมีเราอยู่คนไปรวมอยู่ด้วยแกะสลักค่ะ
ไอ้บ้านี่
โอ้ยยืดท่าเฮ้ย
<laughs> นี่
ไม่มีที่ยืดเลย
แต่งตัวน่าเล่นมุกกระเทยมาก
นี่เวลาเขาเข้าวัดเข้าวาจะแต่งตัวอย่างนี้นี่ผู้ชาย
ครับผม
ไอ้นี่เป็นผ้าประจำจังหวัดอุบลราชธานีเขา
ข่าว ใช่ครับ
แต่สิ่งที่ถือว่าเป็น Amazing Thailand มากๆที่เขาบอกว่าเหมือนกับ
แกรนด์แคนยอนเมืองไทยเลย
นี่เลยเขาเรียก
3,000 โบก
3,000 โบก
โอ้โห
รู้
สวยมาก
ดังมาก
เคยไปไหมเคยไปไหมที่พี่โบ๊ทพี่เบิร์ด
พี่โบ๊ทวิบูลย์นันท์
พี่โบ๊ท ที่พี่เบิร์ดยืนโบกอยู่อะ
อ่ะฮะ
พี่เบิร์ดที่พี่เบิร์ดยืนโบกอยู่อะ
พี่เบิร์ต
เออ
ใครพูดคำว่าพี่เบิร์ดยืนโบกมันพูดยากนะ
โอ้ พี่โบ๊ทยืนบุก
พี่เบิร์ด พี่เบิร์ดยืนโบกอยู่อะ
อ่ะฮะ
นั่นแหละแกรนด์แคนยอนเมืองไทย 3,000 โบก
3,000โบก
แล้วตอนนี้นะพี่เบิร์ดยังโบกอยู่เลย
เบิร์ด
ตอนนี้พี่เบิร์ดยังโบกไม่ได้แกล้งพูดนะไม่ได้แกล้งให้ตลกนะ
โอ้ย
อ่ะฮะ
ใครลองไปพูดนะเขา
พูดดิ
พี่เบิร์ดยังโบก
เขาจะกลับบ้านไม่ได้เลยยังโบกอยู่เลยเนี่ย ไม่มีใครไปรับแกไง
อ้าวทำไมกลับไม่ถูกเหรอ
เอาเขาขับรถไม่เป็น
อ้าว
ตอนนี้
ใครเอาข้าวน้ำมาให้พี่เบิร์ดด้วยเฮ้ย ว่างๆอ่ะ
7,000 กว่าโบกแล้ว
ครับ
แต่ไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่เมืองไทยของเราน่าเที่ยวมาก
ครับผม
แล้วก็ไปเที่ยวกันแล้วกันแล้วไปเที่ยวแบบสร้างสรรค์ด้วย ไปแต่ตัวครับผม
อ้าว
อ้าว ไม่มีอะไร
น่าจะมีอะไรต่อ
อ้าว
ไปแต่ตัวไม่ต้องเตรียมอะไรไปเลย
บ้าเหรอ เตรียมไปเตรียมไป
เอาละครับอันนี้คือจังหวัดอุบลราชธานี
ครับผม
ครับผม
ครับ
และนี่คือสงครามข้ามสังเวียนสวัสดีครับ
สงครามข้ามสังเวียน
เอาละเดี๋ยวเรารู้นะฮะตอนนี้ทางฝั่งผมนะใช่
มาดูคะแนนของผู้ร้องลำดับที่2ของทั้ง2จังหวัดกันครับ
คะแนนที่น้องสายทำได้คือ850 คะแนน
850 คะแนน 850 แต่นำอยู่ 60 ก็เอา 60 ไปบวกเป็น 910 ถ้าน้องยาทำได้
910
910 นี่เสมอกัน2ทีมไปวัดกันที่คนสุดท้าย
ใช่ตอนนี้ผม 1,785 คะแนนไปแล้ว
ถ้าน้อยกว่าก็ตามถ้ามากกว่าก็นำเอาละครับมาดูคะแนนของน้องยาจากอุบลราชธานีคือ
ถึงไหม910ถึงไหมโอ้โห
โอ้โห บอกแล้วว่ามันมีผล
955 คะแนนนะฮะ
955 ครับ
ตอนนี้กลับมานำเลย
อุบลราชธานีพลิกกลับมานำ45 คะแนน
45 คะแนนเลยนะฮะตอนนี้
45 คะแนนนะครับเนี่ยคะแนนรวมนะครับ
เอาแล้วครับ
1,830 ต่อ 1,785
เป็นหน้าที่ของคนสุดท้ายแล้วเอาแล้วหน้าที่ของคนที่สองหมดไป
เอาละ เก่งมากทั้งคู่ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับประจำที่เลยครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับเชิญครับเชิญครับ คนสุดท้าย
แม่กลับไปกลับมากลับไปกลับมา
ต้องฟังคุณก่อนแล้วล่ะต้องฟังคุณก่อนแล้ว
ใช่ครับฝั่งผมก่อนนะครับ
นะ
ก่อนจะพบกับคนสุดท้าย
ทำไมฮะ
เราพบกับทางชุมชนหน่อยที่มาวันนี้นะครับ
วันนี้ใครพามา
พี่ประจักษ์ธรรมราชเป็นผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกเรียนสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยู่อำเภอพิบูล
อำเภอพิบูลมังสาหารเล่าให้ฟังหน่อยฮะเรื่องชุมชนของเราครับที่จะทำเรื่องระบบชลประทาน
อ๋อด้วยเหตุที่ชุมชน ตำบลหนองบ่อคือบริเวณใกล้ๆกับบ้าน
ที่บอกว่ามันแล้งอะนะพี่นะ
ที่มันแล้งนั่นความจริงมันเป็นพื้นที่ดินทรายถึงแม้ว่าจะมีฝนตกลงมา
มันก็ไปหมด
แต่มันไม่อุ้มน้ำ
จ้า
เราจึงมีนโยบายว่าถ้าได้รับเงินจำนวนนี้
ครับ
เราก็จะไปพัฒนาโดยการสร้างเป็นคลองส่งน้ำอาจจะเป็นวางท่อคอนกรีตแล้วก็ซื้อเครื่องสูบน้ำจากลำน้ำชีซึ่งเป็นแม่น้ำที่อยู่ใกล้เคียงเพื่อให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องชาวบ้านดงบังให้มากที่สุดครับนี่คือนโยบายครับผม
ถ้าไม่ได้เลยครับพี่ครับ
เมื่อมีโอกาสเราก็จะมาอีกครับ
โอเค
สุดยอดถ้าไม่ได้จะทำให้ได้
ใจต้องสู้แล้ว
ใจต้องสู้
ต้องสู้
จะได้หรือไม่ได้ต้องดูคนสุดท้าย
คุณฝนนะ
น้องฝนนะเนี่ยน้องฝนออกมานี่คะน้องฝนยังเป็นนักเรียนอยู่ปี
2ค่ะ
ปี 2วันนี้มากับใครใครมาเชียร์บ้าง
ไม่มีค่ะ
ไม่มีใครมาเลยพ่อแม่ดูอยู่ไหมอย่างนี้
ดูค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ดูอยู่นะ
ทุกสัปดาห์เลยค่ะ
อ๋อพ่อแม่ดูทุกสัปดาห์ไหนลองพูดกับพ่อแม่ที่ดูโทรทัศน์อยู่ก่อนเราจะร้อง
ก็ฝนจะทำให้ดีที่สุด
เอาภาษาอีสานเลย
สิเฮ็ดให้ดีที่สุดค่ะบ่ต้องเป็นห่วงค่ะ
ค่ะ ค่ะเลือกเพลงอะไรมาคะ
ดูแลเขาให้ดีๆค่ะของพี่ดาเอ็นโดฟินค่ะ
ดูแลเขาให้ดี
ๆโอ้โหผมถึงว่า ผมต้องบอกตามผมไม่รู้มาก่อนนะว่าเขาจะร้องเพลงไดโดฟินนะ
แต่เดิมผมยาวใช่ไหมเราตัดตามไดเอนโดฟินเลยเพื่อมางานนี้โดยเฉพาะ
แสดงว่าแฟนคลับได
เฮ้ยจริงเหรอ
เลยเนี่ย
โอ้นี่เขาตัดผมใหม่พี่
นี่
เพื่องานนี้โดยเฉพาะ เอาล่ะเดี๋ยวพี่อัญเชิญวิญญาณไดเอนโดฟินเข้าสิงร่างก่อน
เขายังไม่ตาย
เขายังอยู่
เขายังอยู่
น้องยัง
มีคอนเสิร์ตอยู่
อ้าวพร้อมแล้วนะครับชื่อเพลงว่า
ดูแลเขาให้ดีๆ
ดูแลเขาให้ดีๆครับน้องฝนจากอุบลราชธานีครับเชิญเลย
ฉันได้พูดคุยกับเขาแล้วได้เจอกับเขาคนนั้นของเธอ ก็บอกตรงๆโกรธไม่ลงที่เธอได้เลือกเขา เห็นแล้วเขาดีขนาดไหน แตกต่างจากฉันที่ชีวิตวุ่นวาย ไม่โกรธเธอแล้วบอกกับเธอก็เขานั้นคู่ควรทั้งหมดใจ ก็ยังรักเธอเสมอ และเข้าใจ เมื่อเธอเจอทางที่ดี ไม่อยากจะฉุดรั้งเธอ ดูแลรักเขาให้ดีดี อยู่กับเขาไปให้นานนาน มีเพียงเท่านี้ จะใช้เป็นคำส่งท้ายดูแลรักเขาให้ดีดี และจากนี้ไปเรื่องนี้จะจบ ตัดใจเสียที เธอได้คนดี ก็หมดเวลา ฉัน ตั้งแต่นี้ ฉันขอลาก่อนดูแลรักเขาให้ดีดี อยู่กับเขาไปให้นานนานมีเพียงเท่านี้ จะใช้เป็นคำส่งท้าย ดูแลรักเขาให้ดีดี และจากนี้ไปเรื่องนี้จะจบ ตัดใจเสียที เธอได้คนดี หมดเวลา ฉัน ตั้งแต่นี้ ฉันขอลาก่อน
ขอบคุณมากครับ โอ้เพลงสตริงอย่างนี้ต้องฟังใคร
เอากบทรงสิทธิ์เนี่ยโถ
ทรงสิทธิ์
ทรงสิทธิ์เขาแหม เอากดปุ่มเลยครับทรงสิทธิ์ครับเชิญ
ยังไม่ต้องอ่อนฮะเมื่อกี้ฟังตื่นเต้นอีกคนนะเนี่ย
ตื่นเต้นเนาะ
ตื่นเต้นเพี้ยนต่ำฮะเกือบทั้งเพลงเลยนิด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 
เพี้ยนหมายความว่าต่ำกว่าโน้ตดนตรีอย่างเงี้ยเหรอฮะ
คือไอ้
ช่วงเสียงต่ำ
ที่ควรจะถึงเนี่ย
อ๋อ
มันไม่ถึงนิดเดียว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 ตลอดเลยตลอดทั้งเพลง
มันเกิดจากอะไรครับคุณกบ
ผมว่า ด้วยความที่อันนี้ต้องยืมคำของเขามานะฮะ chest tone
นี่จริงๆมันอย่างนี้ครับมันเกิดจากดนตรีมันเล่นสูงไป
เพลงของดาส่วนใหญ่ก็จะ range จะกว้างนะฮะแต่คราวนี้ด้วยความที่เสียงเขาอยู่ตรงนี้อย่างเดียวแล้วก็มันก็เลยออกมาแล้วก็มันไม่สุดไปไม่สุดและดาเอ็นโดรฟินนี่เพลงร็อกนะฮะ เพลงร็อกมันต้องถึงมันต้องสุดจริงๆเอื้อนของเขาเนี่ยบางทีไอ้หางเอื้อนอึดเนี่ยมันต้องคม
อ่ะพี่ไฮบ้างพี่ไฮ
น้องเขาไม่กล้าดันออกมามันเหมือนกับว่าขาดความมั่นใจเนาะหนูเนาะประมาหรือเปล่าลูก
ประมา
แหมขอบคุณมากที่รัก ประโยคสองประโยคแรกของหนูดีพอขึ้นปั๊บใช่แต่พอจะถึงจะปีน พอถึงปั๊บหนูลดลงมาอย่างเงี้ย ดูเหมือนลุ้นไหมเวลาพูด
อาจารย์
คือผมไม่ได้มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับน้องเขา
ครับ
ผมมีปัญหาว่านครสวรรค์มีแบบนี้ทั้งนั้นเลยเนี่ย
ใช่ครับตักลีลาเนี่ยครับ
มันเป็นอย่างนี้หมดเลยนะนครสวรรค์เนี่ย
แต่หนูดีกว่าตักนะ
น้องครับ น้องร้องเพลงน้องวางเสียงไว้ที่หน้าอก ไม่ใช่บอกว่าใช้เสียงอย่างเดียวนะครับ ต้องบอกงี้ เวลาร้องเพลงเนี่ยเสียง mouth tone เป็นแกนเสียงเสมอไม่ว่าต่ำสูงหรือว่ากลาง แล้วค่อยใช้เทคนิคเอาเสียง chest ที่มันจะช่วยให้เสียงมันฟังนุ่มขึ้นไปช่วยอุ้ม เราต้องใช้เสียงพูดเนี่ยเป็นหลักก่อนเป็นแกนก่อนแล้วค่อยๆ เอาเทคนิคต่างๆ มาผสม
โอเค
เข้าใจใช่ไหมครับ
เข้าใจ
เอาไปปรับปรุง
เอาไปปรับปรุงประกวดกันได้อีกเยอะแยะว่างั้นเถอะนะ
เดี๋ยวช่วงหน้ามาฟังอีก
ฟังผมนี่
คนสุดท้ายตัวเล็ก
เลยน้องแก้มน้องแก้มอายุ 14 นะอายุ 14
คนสุดท้ายจากจังหวัดสระบุรี
โอ้ยผมว่าตัวนี้จี๊ด
จริงป่ะ
นี่ตัวจี๊ดเลยผมว่า
ให้ออกวิ่งก่อนไหมออกวิ่งก่อนเลยแก้ความตื่นเต้นเนี่ย
วิธีแก้ปัญหาที่ง่ายที่สุดแล้วเราไม่มีเวลามากพอที่จะไปวิ่ง คือให้เพ่งสายตาไปในสิ่งไม่มีชีวิต แล้วจะแก้ปัญหาเรื่อง
มอจานไว้ลูกมอจานไว้
ยังอยู่
ยังมีอยู่
อ๋อยังมี
ยังอยู่
โอ้โหเล่นของสูง
เดี๋ยวหาอะไรมองนะคะ ช่วงโฆษณานะครับ เดี๋ยวกลับมาดูว่า
มองอะไรดีวะ
ระหว่างน้องแก้มหาอะไรดูนะท่านผู้ชมชมผู้สนับสนุนเราก่อน
โอเค
แล้วเดี๋ยวกลับมาดูว่าได้ผลหรือเปล่าสักครู่ครับ
กิ๊กดู๋ สงครามเพลง